นะ
กินอดมื้อกินมื้อนะแล้วก็ต้องคอยหลบหน้าหลบหลังเพราะเกิดสงครามเกิดภัยพิบัติ
โอ้ยวันนี้มันทำบุญกฐิน ทัดเนาะ มาทำบุญกฐินกันนะเล็กจ้าวัดใหม่วัด
นะ
ท่าน
อันนั้นก็ถือว่าเป็น
โอเค ทอดกฐินสามัคคีวัดพระแก้วยู
ภัยอย่างหนึ่งที่รบกวนเรา
เอส เอ
ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มาอยู่ในที่นี้
เมืองฟีนิกซ์แอริโซนาสามสิบเอ็ดตุลาสองห้าหกสี่
จึงถือว่าเป็นผู้มีโชคและก็
อันนี้อันนี้ศาลาใหม่เนาะนะ
มีบุญในการที่จะ
เนี่ยศาลาใหม่นะคะ
สร้างบุญสร้างกุศลต่อให้
คนเยอะแยะเลยค่ะ
เกิดวัดวาอารามเกิดสิ่งที่เป็นสาธารณ
คนเยอะแยะ
ประโยชน์อันจะอยู่คู่โลกตราบนานเท่านานถึง
น้ายิ้มหน่อยสิ เอาหน้าลงหน่อยสินะ
เราจะจากไปแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่เราทำไว้ให้ลูกหลานก็จะมาชื่นชมว่าเอ๊ะ
จ้า ทำบุญกันนะเล็กเป็นประธานกฐินกันนะเล็กค่ะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราได้มา
นั่นนะเดี๋ยวจะพาไปดูคณะกรรมการประธานนะคะ
ไอ้พวกพิพาทตะโกนเสือสิงห์ที่แรกอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าโอ้โหงานนี้งานใหญ่นะ
คุณนาย ท่านประธานใหญ่ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
มารอกฐินอยู่เนี่ยรอก็ได้แต่ก็เปรี้ยวปาก ฝาก
Wow, look at
ตะขาบคิด หน่อยที่เปรี้ยวปากเหลือเกินอยากจะได้แอลกอฮอล์
this is the best. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขวดหนึ่งนะมา
ในชุดไทยพี่
โอ้ยไม่ได้ใส่น้องเอ้ยใส่แล้วก็ไม่สวยมันมันอ้วน
แก้บนไอ้ ไอ้ไรนะที่ภาคนะ ตะขาบก็บอกว่าเอ๊ะถ้า
มันอุดใส่ไม่ได้สการ์ด hi hello honey
คนเยอะแบบนี้จะขอ
สวัสดีค่ะ
มีผู้ช่วย
สวัสดีจ้า
กินข้าวด้วยกันนะนั่งกินข้าวด้วย
ต้องหาเพื่อนไปช่วย
จ้า
กัน
ยกนะ
จ้าจ้า
ลังสองลังก็ว่ากันไปก็ชวน
เห็นไหมเห็นส่วนอยู่ทางนู้น สงสัยจะต้องถ่ายซะหน่อย
ก็ชวนไอ้
โอ้โห
ไอ้กิ้งกือสิไปแบก
ท่าน คุณนายเศรษฐีใหญ่
ขวดเหล้า
ร้านสปาในอาริโซนาค่ะ
จะมา ใช้ฉลองกัน
ขอบคุณค่ะหนู จ้าแล้วเจอกัน
ออกไปดูพี่ต้องรีบถ่าย
ก็หายไปพักหนึ่งพวกนี้ก็เปรี้ยวปากว่าทำไมไม่กลับ
จ้า
ว่าแย่
ตักบาตรนะค
ปริ
สีหน้าสีหน้า
ะ
ตังอโตจติริยัง อาตังภเว
สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะคน่ผู้คุณพี่คนสวยกรุณาหน่อยค่ะ
โอ้โห
โอ้ยทำไมสวยจังเลยเห็นนะ เห็นทีไรก็ดูสิชุดไทยค่ะ โอ้โห ดูสิคะ สวยมากเลยพี่ โอ้โห คุณอัยราบอกน้องนุชทำไมไม่แต่ง บอกน้องนุชไม่มีชุดใส่ไม่ได้
พี่นุชก็นี่นะสั่งจากไอซ์มาเนี่ยก็คัดกระเบนน่ะแต่ว่าเสื้อเขาให้ใส่ขาวเพราะเดี๋ยวต้องไปวัดพรมต่อ
เหรอ เหรอ โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะเดี๋ยวต้องไปลำนี่นี่ข้างหลังนี่
โอ้โหโอ้
พี่ มามาคู่มา
ยคนงาม
มาสามคนมาน้องน้องน้องเมย์
ดูสิคะเนี่ย เนี่ย ผู้หญิงสวยในอาริโซนานี่นะคะ ดูสิเนี่ยต่างวัย
ต่างวัยนะสาม
ต่างวัยแต่สวยทุกคน
สามวัยนะ
ดูสิเนี่ยแต่งชุดไทย น้องนุชอายเลยค่ะ อายเลย น้อง
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะพี่นุช
สมส่วนสวยสม ดูสินี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสาม
โอ้โห
twenty five ยี่ สี่
you are beautiful you are
ยี่ไฟ สาวลูกสาว
ลูกสาว beautiful honey
ไป
ยิ้มทางนี้หน่อยค่ะ ยิ้มทางนี้หน่อยคุณนาย เข้าแถวรอตักบาตร
พลังสุปาทาตังสุโหติตัง สุมโหโต ตัญญุตาก็คือเอาพออิ่มของเรา
สมัยสมัยอเมริกานี่ก็ พระท่านก็ มาตามตักตามที่คนต้องการเด้อค่ะ สมัยใหม่เราเด้อกับพี่น้อง จะมีกับเขากับปลา
ไปเข้าแถวทางนู้นเลย
แห่กฐินนะคะ แห่กฐินค่ะนะเอาหน้าออกหน่อยสิโอ้ยไข่ทำไมก็ไม่รู้ โอเค เตรียมตัวเอาผ้าไตรถือหน่อยนะ ถือผ้าไตรนะคะ
โอเคค่ะ
แห่กฐินนะคะ โอ้โอ้เดี๋ยวดูนางรำหน่อยนะคะ จะต้องมีตามกองแห่ โอ้ยเดี๋ยวดิ เอาเริ่มเลยพี่
ไปเลยออกไป เริ่มเลยเริ่ม
เอาถ่ายแล้วเด้ไม่โอ้ย <laughs> เออเดี๋ยว ออกมาแล้วออก เดี๋ยวนะเดินไปเรื่อยนะเดี๋ยวรู้จัก รอก่อน รอก่อนค่ะ เตรียมตัวแล้วนะคะ แห่กฐินค่ะแก้วอ่ะอ่ะอ่ะให้บ้องนาเล็กด้วยนะนาเล็ก อ่ะนาเล็กยืนอยู่ข้างหน้า
นางฟ้าหันมาหน่อยค่ะนางฟ้า โอเค
จ้าจ้าถ่ายแล้วพี่มาเลย
นิมนต์พระอยู่ข้างๆนะเดินเหรอ
อ้าวถ่ายอ่าเดินกฐินนะคะ
เอาเฮ้ย เพลงไม่ขึ้น
รอเพลงก่อน ทอดกฐินด้วยค่ะพี่น้อง ทอดกฐินอาริโซนาค่ะ คนคนหลายอีหลีด้วยค่ะ ทอดกฐินร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ ของวัดพระแก้วค่ะ อันนั้นเป็นโบสถ์จำลองนะคะโบสถ์จำลองที่เพิ่นสิเฮ็ด ร่วมทุน พี่น้องเมืองไทยเฮาเทิงคนฝรั่งพี่น้องพี่น้องลาวพี่น้องคนเขม
แล้วใส่หน้ากากไม่ต้องกลัวสบายแล้ว
ร อ่าฮะ มันก็สิเดินรอบศาลาเด้ค่ะพี่น้องศาลาใหญ่บักขนาดเด้นี่ เออก็ใส่ต้นเงินต้นทองมา อันนี้เพิ่นเป็นประธานค่ะ คุณหมอประธานค่ะ ท่านเป็นประธานใหญ่ค่ะ เพิ่นเป็นคุณหมออ่าอยู่อาริโซนานำมาตั้งโดนแล้วคุณหมอลำพา เพิ่นเกษียณแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าเพิ่นเป็นหมอใหญ่อยู่อาริโซนาดูแลคนอาริโซนามาตลอด
แม่คะ
ทางวัดก็สิมีคนอ่ามาขายตั้งร้านขายของเด้อค่ะเด้อศาลาน้อยน่ะจะเป็นหม้องเข้าห้องน้ำ ก็สิแค่รอบศาลามาทางนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวไปย่างกันไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง มาแล้วเด้อพี่น้องมาเลย นั่นเด้ออันนั้นที่เห็นกันอยู่ข้างหลังข้างหลังของดิฉันนี่เป็นศาลาอ่าศาลาจำลองที่เพิ่นสิที่เพิ่นสิเฮ็ดเด้อค่ะอันบุญเงินทำบุญร่วมกฐินศาลาจำลองนั่นล่ะค่ะที่เป็นศาลาจำลองที่สิสร้าง อันฉันกับนาเล็กก็อ่า เป็นเจ้าภาพกับเพิ่น แล้วก็มีรำวงเลยพี่น้อง